สวัสดีค่ะ เกาะแน่ๆนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ที่กลิ่นอาจจะแรงนิดนึงแต่รสชาตินี่ อื้อหือ ถูกใจหลายคนจนได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งผลไม้เลย ใช่แล้วค่ะ ทุเรียนนั่นเอง วันนี้เรามีข้อมูลมาคุยกันนะคะ ลองไล่เลียงดูเลยตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นจริง ๆ การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วก็เข้ามาในไทยยังไง จนมาถึงเรื่องพันธุ์ต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากจากเมื่อก่อนถึงตอนนี้ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม คือถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นแท้ๆของทุเรียนเลยนะครับเชื่อกันว่าน่าจะมาจากเกาะบอร์เนีโอ หรือที่เราเรียกกาลิมันตันในปัจจุบันนะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็จะครอบคลุมบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับ แล้วจากตรงนั้นแหละครับ ทุเรียนก็ ค่อยๆแบบแพร่กระจายไปตามเกาะอื่นๆ ในภูมิภาคเรา อย่างเช่นเกาะชวา สุมาตรา แล้วก็ลอมบ็อกครับ
อ๋อค่ะ เริ่มจากเกาะแถวบ้านเรานี่เอง แล้วโลกตะวันตกเขาพอจะรู้จักทุเรียนกันบ้างไหมคะ หรือว่ารู้จักกันเมื่อไหร่ ดูเหมือนเป็นผลไม้ที่แบบเฉพาะถิ่นมากๆเลยนะคะ
จริงๆ เขารู้จักมานานกว่าที่เราคิดอีกนะครับคุณผู้ฟัง มีบันทึกของชาวยุโรปคนหนึ่งชื่อนิโคลอสเดอกอนตีนะครับ เขาเดินทางมาแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่ 15
ศตวรรษที่ 15
ใช่ครับ ก็คือประมาณ 600 ปีก่อนนู่นเลย
โห
ครับ แล้วก็เขาก็ได้เขียนบรรยายเกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้เอาไว้ด้วย แสดงว่าชาวตะวันตกบางส่วนเนี่ยเขาก็รับรู้เรื่องทุเรียนมานานแล้วเหมือนกัน
600 ปีโหนานมากเลยนะคะเนี่ย แล้วในบ้านเราล่ะคะ มีหลักฐานอะไรชัดๆไหมคะ ว่าทุเรียนนี้เข้ามาในไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
สำหรับในไทยเราเนี่ย ถึงจะไม่มีหลักฐานแบบฟันธงเป๊ะๆว่าเริ่มปลูกเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่ามีบันทึกเก่าแก่เหมือนกันครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย มีเมอร์เซียเดลาลูแบร์ท่านเป็นทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ปีพศ 2230 นะครับ
อ๋อค่ะ ท่านลาลูแบร์
ครับท่านบันทึกไว้ว่าเจอผลไม้ชื่อทุเรียน ตุริยง ซึ่งก็น่าจะเพี้ยนมาจากทุเรียนนี่แหละครับ แล้วท่านก็บันทึกไว้ด้วยนะครับว่าเป็นที่นิยมมาก แล้วก็มีการปลูกกันแล้วในแถบภาคกลางของเรา
โห แสดงว่าคนไทยสมัยอยุธยานี่ก็ ติดใจรสชาติทุเรียนกันแล้วนะคะ พอมาถึงยุครัตนโกสินทร์ล่ะคะ การปลูกทุเรียนมันมีพัฒนาการอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีครับ มีจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ประมาณปีพศ 2318 นะครับ มีบันทึกว่า พระยาแพทย์พงศามิสุทธาธิบดี หรือที่เราอาจจะคุ้นชื่อท่านว่าหมอสุน สุนทรเวช ท่านได้นำพันธุ์ทุเรียนจากนครศรีธรรมราชมาปลูกที่กรุงเทพครับผม
ซึ่งตอนแรกๆก็ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดตามปกตินี่แหละครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆ คือการพัฒนาต่อมา ท่านเริ่มเอาพันธุ์ดี3พันธุ์ที่ตอนนั้นถือว่าดีมากๆ คือ อิบาท ทองสุก แล้วก็การะเกด
อ๋อค่ะ
ครับ เอามาทำการตอนกิ่ง ซึ่งอันนี้แหละครับ ถือว่าเป็นการเริ่มคัดเลือกแล้วก็รักษาสายพันธุ์ดีๆเอาไว้ ไม่ให้มันกลายไปจากการเพาะเมล็ด
อืม เข้าใจเลยค่ะ การเพาะเมล็ดนี่เองสินะคะ ที่น่าจะเป็นสาเหตุให้เกิดความหลากหลายมาก ๆ ในช่วงแรก ๆ เลย
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลย การปลูกจากเมล็ดของพันธุ์ดีๆเนี่ยแหละครับ มันทำให้เกิดการกลายพันธุ์ เกิดเป็นทุเรียนลูกผสมใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะมากๆเลย ในอดีตนะครับ มีการบันทึกไว้ว่า สายพันธุ์ทุเรียนในไทยเราเนี่ยมีเกือบ480 สายพันธุ์เลยนะครับ
โห 480
ใช่ครับ เยอะมาก แล้วก็ที่ปลูกกันเป็นการค้าจริง ๆ จังๆ เลยเนี่ย ก็มีมากกว่า 60 สายพันธุ์ คือเรายังพอเห็นร่องรอยได้ตามสวนเก่าๆ หรือบ้านเจ้านายเดิมในกรุงเทพแถวๆบางขุนนนท์บางโคล่บางคอแหลมอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีเรื่องน่าทึ่งอีกอย่างคือ มีการไปค้นพบทุเรียนแบบไม่มีหนาม ในป่าที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ เมื่อปีพศ 2503
ทุเรียนไม่มีหนามหรอคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่โห 480 สายพันธุ์นี่เหลือเชื่อเลยนะคะ ต่างจากปัจจุบันแบบลิบลับเลย ตอนนี้ถ้าเราไปเดินตลาดอย่างมากก็เจอหมอนทองชะนี ก้านยาว กระดุม ไม่กี่ชื่อเอง ทำไมความหลากหลายมันถึงลดลงไปเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ อันเนี้ยเป็นเพราะน่าจะเป็นเรื่องของกลไกตลาด แล้วก็การเกษตรเชิงพาณิชย์เป็นหลักเลยครับ คือปัจจุบันเนี่ยพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากๆ แล้วก็ขายกันจริง ๆ จังๆเนี่ยมันเหลือแค่ไม่กี่ชนิดหลักๆ อย่างที่ว่าแหละครับ หมอนทองชะนี ก้านยาว กระดุม เพราะว่าสายพันธุ์พวกนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ตลาดได้ดีกว่าไงครับ ทั้งเรื่องรสชาติที่คนส่วนใหญ่ชอบ ปริมาณผลผลิตต่อไร่ที่มันสูงกว่า ความทนทาน การขนส่งง่าย แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องกำไร มันทำกำไรได้ดีกว่าพันธุ์อื่นๆ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็เลยหันมาปลูกพันธุ์เหล่านี้กันเป็นหลัก ส่งผลให้ทุเรียนพันธุ์โบราณหรือว่าพันธุ์พื้นเมืองต่างๆเนี่ยค่อยๆ ถูกลดความสำคัญลงไป และบางชนิดก็น่าเสียดายครับ คือหายไปเลยก็มี
อืม ฟังแล้วก็แอบเสียดายเหมือนกันนะคะ จากราชาผลไม้ที่เคยมีญาติพี่น้องเกือบ 500 สายพันธุ์ ตอนนี้กลายมาเหลือแค่ไม่กี่ตระกูลหลักที่ครองตลาดอยู่ เรื่องราวของทุเรียนนี่มันผูกพันกับประวัติศาสตร์ แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในภูมิภาคเราจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ การเดินทางของทุเรียนนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ ๆ ได้หลายอย่างเลย ตั้งแต่เรื่องการแพร่กระจายตามธรรมชาติ การคัดเลือกสายพันธุ์โดยมนุษย์ ไปจนถึงผลกระทบของการเกษตรยุคใหม่ที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็การตลาดเป็นหลักอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันน่าจะชวนให้เราคิดต่อได้นะครับ ก็คือว่าไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ มันยังมีพืชผลไม้อื่น ๆ ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์โบราณของเราอีกเยอะแยะเลย ที่อาจจะกำลังเผชิญสถานการณ์คล้าย ๆ กันนี้อยู่หรือเปล่า การที่ความหลากหลายทางสายพันธุ์มันลดน้อยลงไปเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวมยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องความมั่นคงทางอาหาร หรือแม้แต่มรดกทางวัฒนธรรมของเราในระยะยาวมันจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องลองหาคำตอบกันต่อไปครับผม